สวัสดีครับ Welcome back to my channel. ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เหมือนเดิม วันนี้ผมมีรีวิว Subaru Forester รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ทุกคนฟังแบบจัดเต็มกันเลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง ออกต่างจังหวัด หรือพาครอบครัวไปเที่ยว รถคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่หลายคนสนใจมากครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของผม subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปรีวิวรถเด็ด ๆ จากช่องนี้นะครับ สำหรับ Subaru Forester ปี สองพันยี่สิบหก นั้น มันเป็น SUV ขนาดกลางที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อน โดยคงจุดเด่นหลายอย่างไว้ครบ ทั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Symmetrical All-Wheel Drive ที่ถือเป็นจุดเด่นของ Subaru และช่วงล่างที่ให้ความมั่นใจบนถนนหลากหลายสภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ทางฝน หรือทางที่ขรุขระก็ตาม ระบบขับเคลื่อนนี้ช่วยให้รถมีแรงยึดเกาะดี และควบคุมง่ายในทุกสถานการณ์ครับ ดีไซน์ภายนอกของ Forester สองพันยี่สิบหก ดูแข็งแรงและพร้อมลุยมากขึ้น เส้นสายตัวถังให้ความรู้สึกดุดัน และทันสมัยในแบบ SUV แท้ๆ โดยไฟหน้า LED และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ช่วยให้การมองเห็นชัดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังยังคงพื้นฐาน SUV ที่สูง และดูมั่นคง แต่ก็ไม่รู้สึกเทอะทะ เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลครับ เมื่อเดินเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า มันออกแบบมาให้ใส่ใจรายละเอียดในการใช้งานจริง พื้นที่นั่งกว้างขวาง ไม่อึดอัดแม้ผู้โดยสารด้านหลังจะตัวสูงก็ตาม เด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งสบายในการเดินทางไกลได้ โดยไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับ นอกจากนี้ Forester สองพันยี่สิบหก ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่ใหญ่พอสำหรับของใช้ในการเดินทาง อุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือกระเป๋าเดินทางหลายใบได้สบายๆเลยครับ ระบบ Infotainment ของ Forester รุ่นนี้ก็ทันสมัยมากขึ้น โดยมีหน้าจอขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ช่วยให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย รวมถึงมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกและทันสมัยมากขึ้น โดยระบบสารสนเทศนี้เป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อยของ Forester สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวครับ ไม่เพียงแค่ภายในกว้างและใช้งานง่าย แต่ Forester สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่น ระบบ EyeSight Driver Assist Technology ซึ่งเป็นเหมือนผู้ช่วยในการขับขี่ ให้ความปลอดภัยทั้งการเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกเส้นทางครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Subaru Forester ก็คือความสามารถในการลุยทางที่หลากหลาย เพราะมันมาพร้อมระบบ X Mode ที่ช่วยเพิ่มแรงจุดและ traction ในพื้นถนนที่ลื่นหรือขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลน ทางหิมะ หรือทางที่ไม่เรียบก็ตาม ระบบนี้ช่วยให้คุณขับขี่ได้มั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบออกทริปต่างจังหวัด หรือไปเดินป่าขึ้นเขา รถคันนี้รับมือได้อย่างดีครับ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบ Boxer ผสานกับเกียร์ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง แม้จะไม่ใช่ SUV ที่แรงที่สุดในคลาส แต่ความสมดุลระหว่างแรงจุด การขับขี่ประจำวัน และความประหยัดน้ำมันถือว่าทำได้ดี โดยตัวแรงม้าที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าทำให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องสนุกและไม่อืดอาดแต่อย่างใดเลยครับ และถ้าคุณอยากได้รุ่นที่มีดีไซน์และความสามารถลุยมากขึ้น Subaru ก็ยังมีรุ่น Wilderness ที่ถูกออกแบบมาเพื่อลุยจริงจัง โดยมีล้อใหญ่ ยางออฟโรด ระยะห่างจากพื้นสูงขึ้น และระบบช่วงล่างที่เหมาะกับเส้นทางท้าทาย เช่นทางดิน ทางหิน หรือหิมะ ช่วยให้การผจญภัยในเส้นทางธรรมชาติเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและมั่นใจมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการ SUV แบบเอาจริงเอาจังเลยครับ สำหรับหลายคนที่คิดถึงเรื่องการใช้งานจริงและความคุ้มค่า หนึ่งในสิ่งที่หลายคนพูดถึงก็คือ Forester สองพันยี่สิบหก ให้พื้นที่มากกว่า Toyota ราฟ โฟร์ หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ในหลายมุม โดยเฉพาะพื้นที่ของผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่สามารถปรับพับเบาะได้ง่ายตามสถานการณ์ของผู้ใช้งานจริงเลยครับ ในส่วนของราคา Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ในต่างประเทศ อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลเริ่มต้นในอเมริกา จะเริ่มต้นราว สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ไปจนถึงประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สำหรับรุ่น Top Touring ซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ขึ้นอยู่กับภาษีและการนำเข้าในแต่ละประเทศ แต่ในไทย รถคันนี้มักจะนำเข้าจากญี่ปุ่น และราคาอาจสูงขึ้นเป็นหลักล้านกว่า โดยราคาเริ่มต้นราว สองจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานที่ประกาศในไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น SUV จากการนำเข้า ซี บี ยู ที่สเปคครบ และทั้งขับ สี่ มาตรฐาน พร้อมเทคโนโลยีต่างๆ ที่คุ้มค่ามากครับ โดยรวมแล้ว Subaru Forester สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ลงตัวมากสำหรับคนที่รักการขับขี่ทุกสภาพถนน เพราะมันผสานระหว่างความปลอดภัย ความกว้างขวางในการใช้งานจริง ความสามารถขับลุย และสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ หากคุณเป็นคนที่ต้องการ SUV ที่ไปได้ทุกที่โดยไม่หวั่น Subaru Forester รุ่นปีนี้ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ถ้าคุณคิดยังไงกับ Subaru Forester สองพันยี่สิบหก คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะครับ ว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหน หรืออยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม Subscribe เพื่อสนับสนุนผมในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ